สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรณีนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือฟิล์มนักร้องนักแสดงชื่อดังเป็นโจทยื่นฟ้องนายพัฒนพลกุลชรหรือดีเจแมนเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณากรณีนายพัฒนพลหรือดีเจแมนให้สัมภาษณ์ใส่ร้ายทำนองว่านายรัฐภูมิเรียกเงิน สิบสี่ ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี นั้น ล่าสุดศาลได้นัดทั้งสองฝ่ายเจรจาไกล่เกลี่ยเวลา เก้านาฬิกาก่อนขึ้นศาลนายพัฒนพลกุลชรหรือดีเจแมนพร้อมทนายความนายอมรกุศลหรือทนายจิ้งเดินทางมาถึงก่อนทันทีที่เดินทางมาถึงดีเจแมนยกมือไหว้บริเวณหน้าศาลอาญาก่อนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเรื่องการไกล่เกลี่ยวันนี้ตนมีธงอยู่ในใจลองคุยดูว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนก่อนหน้านี้ดีเจแมนและฟิล์มได้มีการติดต่อส่วนตัวกันหรือไม่ดีเจแมนบอกว่าไม่มีไม่เคยมีเมื่อถามว่าทนายบอกว่าอยากให้มีการไกล่เกลี่ยกันก่อนส่วนตัวดีเจแมนเห็นด้วยหรือไม่ทางดีเจแมนระบุว่าทนายตนไม่เคยบอกให้มีการไกล่เกลี่ยแต่อยากจะให้คุยและฟังดูว่าเขาจะพูดอย่างไรมีความคิดเห็นแบบใดส่วนแนวโน้มวันนี้จะออกมาในทิศทางใดนั้นตนมีอยู่ในใจแล้วเพราะถ้าได้ยินที่เขาออกสื่อเสนอมาสิ่งนั้นเราทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่เราพูดไปทุกอย่างมันคือเรื่องจริงแต่รอดูว่าเขาจะพูดอย่างไรซึ่งวันนี้ตนมั่นใจ ส่วนเงื่อนไขฝั่งคู่กรณีดีเจแมนยังยอมรับไม่ได้คืออะไรทนายระบุว่าตอนนี้เป็นเรื่องระหว่างการพิจารณาคดีกันอยู่ข้อเท็จจริงต่างๆเรายังไม่อยากพูดอยากให้รอหรือกระบวนการไกล่เกลี่ยให้เสร็จสิ้นแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งในส่วนรายละเอียดข้อเท็จจริงขออนุญาตยังไม่เปิดเผยเนื่องจากอยู่ในระหว่างการดำเนินคดี ส่วนจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนในการไกล่เกลี่ยครั้งนี้ทางทนายระบุว่าสุดแท้แต่ทางคู่กรณีว่าจะมีเงื่อนไขอย่างไรและจะรับได้หรือไม่ซึ่งถ้าไม่มีทางออกอยู่สองทางคือรับได้กับรับไม่ได้แต่ถ้ารับก็โอเคก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้ารับไม่ได้ก็ปกติจะมีการนัดสืบพยานกันต่อไป ส่วนในฐานะทนายความผู้รับผิดชอบคดีนี้ไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้น ส่วนจะเป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างดีเจแมนกับฟิล์มรัฐภูมิตั้งแต่มีคดีความกันใช่หรือไม่ทางดีเจแมนระบุว่าใช่ครับส่วนการเจอหน้ากันในครั้งนี้ตนก็ไม่มีอะไรรู้สึกว่าการได้เจอกันก็เป็นเรื่องปกติเพราะแต่ก่อนก็ไม่เคยเจอกันแต่ถ้าเป็นอีกยุคอีกสมัยหนึ่งก็คิดอะไรนิดหน่อยแต่ตอนนี้ผมโตขึ้นแล้ว ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการพร้อมย้ำว่าสิ่งที่อยู่ในใจคือสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดคือความจริงแค่นั้นส่วนฝั่งคู่กรณีจะว่าอย่างไรก็ต้องว่ากันอีกที ระหว่างที่ดีเจแมนพร้อมทนายความให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนฟิล์มรัฐภูมิพร้อมทนายความได้เดินทางมาถึงศาลอาญาพอดีจังหวะที่ดีเจแมนให้สัมภาษณ์ใกล้จะเสร็จจากนั้นสื่อมวลชนได้เชิญให้ฟิล์มรัฐภูมิเข้ามาให้สัมภาษณ์ตรงพื้นที่สื่อมวลชนซึ่งเป็นจังหวะที่ทั้งคู่จะต้องเดินสวนกันท้ายที่สุดแล้วดีเจแมนตัดสินใจเดินออกไปทางขวาก่อนบันไดขึ้นศาลไปยังห้องพิจารณาคดีโดยไม่มีการพูดคุยหรือทักทายใดๆกับฟิล์มรัฐภูมิ ด้านนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือฟิล์มเปิดเผยภายหลังเดินทางมาเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยในคดีความกับนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนว่าถือเป็นครั้งแรกที่ได้พบกับดีเจแมนตัวต่อตัวหลังไม่เคยรู้จักหรือมีโอกาสพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวมาก่อน มีแค่ติดต่อผ่านใบเตยนางสาวสุธีวรรณทวีสินที่เคยพูดว่าอยากให้มาเจอกันตนเองเลยตั้งใจมาฟังดูวันนี้จะพูดคุยกันในรูปแบบไหนก็เปิดโอกาสอยู่แล้ว นายรัฐภูมิบอกว่าไม่ได้มีอคติหรือความรู้สึกติดใจใดๆกับอีกฝ่ายและพร้อมจะให้อภัยหากดีเจแมนยอมรับผิดและกล่าวคำขอโทษย้ำว่าความจริงคือความจริงตนเองไม่ได้รู้สึกกังวลใดๆทั้งต่อคดีนี้และคดีอื่นที่เกี่ยวข้องแต่ในครั้งที่แล้วเขาไม่มาวันนี้เลยอยากฟังเขาโดยตรงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆถึงออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เพราะตนเองไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปได้ข้อมูลอะไรถึงเข้าใจผมผิดแบบนั้นทั้งที่หลักฐานมันอยู่ตรงหน้า นายรัฐภูมิยังระบุว่าการเจรจาในวันนี้เป็นเพียงขั้นตอนเบื้องต้นของกระบวนการไกล่เกลี่ยยังไม่มีการนำหลักฐานใหม่มาแสดงเพิ่มเติมและยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นตนเองไม่ได้รู้สึกกดดันเพราะเป็นฝ่ายโจทก์และมั่นใจในข้อเท็จจริงและหลักฐานที่มีอยู่ นายรัฐภูมิยังทิ้งท้ายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ทำให้รู้สึกโกรธหรืออยากโต้ตอบใดๆเพียงแต่อยากฟังคำชี้แจงจากอีกฝ่ายด้วยตนเองเพื่อให้ทุกอย่างจบลงด้วยความเข้าใจและหาทางออกร่วมกันอย่างเหมาะสม
ไกล่เกลี่ยกับฟิล์มใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้ความตั้งใจคือ
ก็มีมีอยู่ในใจอยู่แล้วครับมีมีธงอยู่ในใจอยู่แล้ว
เรามีตั้งธงไว้
ก็เดี๋ยวลองลองคุยดูครับว่าว่าจะยังไง
อืมคือว่า
ก่อนหน้านี้มีการติดต่อกันโดยส่วนตัวไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีไม่เคย ไม่เคยมีติดต่อส่วนตัว
คือเห็นคุณทนายแนะนำว่า ก็คืออยากให้ไกล่เกลี่ยกันก่อน ตรงตรงนี้เราเห็นด้วยไหมว่าแบบไกล่เกลี่ยกันก่อน
คือทนายผมไม่ไม่เคยบอกให้ไกล่เกลี่ยนะครับ แต่ว่าอยากจะให้คุยให้ฟังดูว่าเขาจะ พูดยังไงมีความคิดเห็นแบบไหนในแนวไหนอะไรเงี้ยครับ
ความส่วนตัวพี่แมนมีแนวโน้มว่าจะไปในทิศทางไหนคะ
มีอยู่ในใจอยู่แล้วครับสิ่งสิ่งที่ถ้าถ้าได้ยินที่เขาออกสื่อเสนอมามันก็
อือหือ อืม
สิ่งนั้นเราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อือหือ
เพราะว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ สิ่งที่เราพูดไปทุกอย่างมันคือเรื่องจริงทั้งหมด
ค่ะอือหือ
แต่เดี๋ยวเราเรารอดูว่าเขาจะจะจะพูดยังไงอะไร
เอาง่ายๆคือเราก็มั่นใจในหลักฐานของเราเหมือนกัน
ก็มั่นใจครับมั่นใจ
อือหือ
สิ่งสิ่งที่สิ่งที่แมนบอกว่าสิ่งที่เขานำแบบเงื่อนไขเขาเรายังยอมรับไม่ได้ตรงนี้คือคือเรื่องอะไรอะคะแมน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขอขอขออนุญาต
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทนายพูดแล้วกัน
คืออย่างนี้ฮะในเรื่องของตอนนี้มันเป็นมันเป็นระหว่างระหว่างการดำเนินคดีกันอยู่คือพูดง่ายว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีกันอยู่เนี่ยไอ้ข้อเท็จจริงต่างๆเราเราเราไม่อยากจะจะจะพูดได้หมด ให้รอให้รอกระบวนการไกล่เกลี่ยเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยมาก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะในส่วนรายละเอียดข้อเท็จจริงจะทำยังไงยังไงเนี่ยขอผมผมขออนุญาตนะครับ เพราะว่ามันมันอยู่ระหว่างการดำเนินคดีกันอยู่ครับ
คาดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคะกับการไกล่เกลี่ยคดี
เรื่อง
ก็สุดแท้แต่ทางทางทางคู่คู่กรณีครับ มีเงื่อนไขยังไงอะไรยังพูดยังไงรับได้ไหมรับไม่รับได้ก็ว่ากันนะครับ ถามว่าถ้าไม่รับทางออกมีสองทาง คือรับได้กับรับไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันถ้ารับได้โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้ารับไม่ได้ก็คือปกติครับเรื่องของมันมีการนัดสืบพยานอยู่แล้วครับซึ่งประเด็นนี้ในส่วนของผมรับผิดชอบผมไม่มีความกังวลอะไรทั้งสิ้นครับ
คือตอนนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกใช่ไหมแมนตั้งแต่มีเรื่องตั้งแต่มีปัญหากัน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เราคิดว่าเป็นไงการเจอหน้ากันครั้งนี้
ก็ ผมก็ ไม่มีอะไรนะครับก็รู้สึกว่าก็ก็ก็ ก็รู้สึกว่าอ่ะได้เจอกันก็ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่เคยเจอกันแต่ว่า ถ้าเป็น อีกยุคหนึ่ง อีกสมัยหนึ่งก็ก็คงจะแบบ คิดอะไรนิดหน่อยแต่ตอนนี้ผมก็ผมโตขึ้นแล้วนะครับก็ต้องก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ
ตอนนี้คือเรามีเงื่อนไขของเรามาเองใช่ไหมว่าเราแบบเรามีมาคุมในใจว่าเราจะยังไงถึงของสาม
ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยครับก็ก็ก็เท่าที่ที่ที่อยู่ในใจของผมก็คือสิ่งที่ที่ผมพูดไปทั้งหมดมันมันคือความจริงเท่านั้นเองแล้วก็ เขาจะว่ายังไงก็เดี๋ยวว่ากัน
โอเคเดี๋ยวขอสัมภาษณ์อีกทีตอนไกล่เกลี่ยเสร็จเนาะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ได้ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ